อ่าสวัสดีเพื่อนๆ ทาง YouTube ทาง Facebook ทั่วทุกสารทิศ ถิ่นที่ พาเพื่อนๆมาดูหมกอาหารชั้นสูงลองเดาดูสิ เห็นไหม ปวงอังกรอง ไม่ต้องใส่อะไรมากเลยก็อร่อยแล้ว อาหารชั้นสูง หมกตะกี้เอง หมกไข่มดแดง ใส่แค่เกลือก็อร่อยแล้ว ข้างบ้านเราข้างร้านเราก็จะมีต้นขี้เหล็กต้น อะไรนะเปกา มดแดงมันก็ไม่อยู่ ทำให้เราได้อาหารอย่างโกโก้เลยนี่นี่มาเพื่อนๆกิน เอานะ เฮ้ยร้อนด้วย เค็มๆเปรี้ยวๆมันๆ อร่อย สาเขมรสุรินทร์บ้านฉันกี่เฮาแต่จะง่ายคลังนะ